ชนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็กระเด็นไปโดนรถเก๋ง
อ๋อ
แล้วก็ไปชนรถเก๋งครับ
ช่วงนั้นช่วงนั้นมันมันไฟเขียวไฟแดงยังไง
ไฟเขียวครับไฟไฟแดงครับ
ไฟแดงอยู่มอไซค์เขาจอดอยู่แล้วก็
ครับ มอเตอร์ไซค์ยังไม่ทันจอดครับ
ยังไม่ทันจอด
ครับแต่รถเก๋งเขาจอดแล้วจอดจอดข้างผมอะ
แล้วใครชนใครยังไงอ่ะ
ปิกอัพคันดำมาชนมอเตอร์ไซค์มาก่อนครับคือว่ามอเตอร์ไซค์ตามรถเก๋งมา
อ๋อ ตามรถเก๋งมาอืมรถรถเก๋งไปไหนล่ะ
รถเก๋งก็นู่นไงครับคันสีขาว
อ๋อคันที่ขาวหน้าแล้วนะ
ครับ
อ๋อ ก็เสยท้ายมันช่วงไฟเหลืองไฟเขียวพอดีเหรอ
ไฟแดงครับผม
ไฟแดงไฟแดงแล้ว
ครับผมจอดคันแรก
อ๋อพี่จอดคันแรก
ครับ
เขาก็พลิกมาหาพอดี
ครับ
อืมโอเคครับผมขอบคุณครับ
พี่จะไปไหนอ่ะ จะไปซื้อของที่แถวพระรามสอง พอดีจังหวะผมกำลังไฟเขียวอยู่ ผมก็คิดว่าคันหน้าจะไป
ตอนนั้นตอนนั้นมันแดงยังพี่
มันจะมันกำลังจะแดงไง
กำลังจะแดงเหรอคันคันหน้าเบรกก่อน
อ่าคันหน้าเขาก็ไหลไหลตามคันหน้าไปแต่คันหน้าอีกคันนึงผ่าไปแล้ว
อ๋อ
หลุดไปแล้ว คันหน้าคันเนี้ย
ครับ
แล้วคันนี้เขาก็เลย น้องเขาก็เลยเบรก
น้องเบรกพี่เราไม่อยู่
ผมก็เลยเอาไม่อยู่
มอไซค์นี่มายังไงอ่ะ
ทางมอเตอร์ไซค์เขาก็วิ่งมาเนี่ยแหละเขามาวิ่งเลนนี้แหละ
ครับ
แต่เขาอะเบรกกระทันหันเลยเพราะเห็นผมเบรก
อืม
มันก็ช่วงไม่ห่างกันมากอะว่ากันตรงๆ
ครับ
ไอ้เราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไป
อืม ถ้าแลบชนใครไหมยังไงไหม
นะ
เขาถ้าแลบชนใครหรือว่าเขาเบรกแล้วเขา
อ๋อผมผมผมน่าจะชนปึ้งปุ๊บแล้วเขาก็เด็นกระเด็นมาโดนรถสิบล้อ
อ๋อมาพลาดนี่อีกทีหนึ่งเนาะ
อ่าข้างๆแต่รถสิบล้อเขาไม่เป็นไรเพราะว่ามันน่าจะชนล้อเขา
อืม อันนี้เขาจอดแล้วเขานิ่งแล้วป่ะ
เขากำลังจะนิ่งมั้ง
เขากำลังจะนิ่งเนาะ
แต่ไม่ไอ้ตรงจังหวะนั้นผมไม่เห็นหรอกนะว่ารถสิบล้อนิ่งไหม
ครับ
อ๋อก็จังหวะผมมา เราตามมา น้อง คันหน้าเนี่ยเขาก็จอดเพราะว่ามันไฟแดง แล้วมอเตอร์ไซค์เขาก็เบรก แล้วเขากระเด็นมาโดนรถสิบล้อ ใช่
แล้วมอเตอร์ไซค์ตามคันนี้เหรอ
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ